ลืมหายใจกัน
ลืมหายใจเอาเด็กก็ได้มา
ลืมหายใจกันได้เบิด
แบบเด็กก็ได้เออแบบเด็กก็ได้เอา
สี่พันสี่หมื่นกับสามเก้าเก้านะครับการได้ที่กันนะครับสวัสดิการที่กัน
อ่า อืม
นะครับก็ขึ้นหนึ่งล้านที่กัน
อ่า
นะ
คือ
ถ้าถ้าสองเก้าเก้าได้แค่อุบัติเหตุ
ใช้ ใช้โทรต่อเดือนสามเก้าเก้า
ครับ ถ้าสองเก้าเก้าบาทเนี่ย
อ่า
คืออุบัติเหตุ
อุบัติเหตุอย่างเดียว
อืม
หนึ่งแสน
อันนี้คือทันที
อืม
ทันทีที่เปิดใส่นะครับแสนหนึ่ง
เฮ็ด อันนี้เฮ็ดให้วัยรุ่นเนี่ยพวกนี้เนี่ยพวกอุบัติเหตุเนี่ยเฮ็ดให้ลูกให้หลาน
แม่ซุ่มหักสิ่งรถเดี๋ยวใส่
ช่วงมักซิ่งซิ่ง
เดี๋ยวใส่นะครับ
อืม
สองเก้าเก้านะครับ
เออเขาก็ใส่ซิมอยู่แล้วมันบ่
กับอุบัติเหตุนี่
ใส่ให้มันน่ะละใส่ให้มันละมันใส่ซิมสองเก้าเก้า
คือจากเท่าไหร่กายาแล้วได้เบิร์ดก็คือหนึ่งแสน
อืม อืม
ถ้ามันเป็นยังไปเขาก็ได้เขาก็ได้น้ำมันนะ นะครับแต่นี่
สมมุติ สมมุติ
สี่สี่พัน
อ่า
ของตายเขาคือหมื่นสองเป็นตัวเลขของผม
อ่า สมมุติสมมุติเดี๋ยวสมมุติจะใส่ซิมนี่กับซิมนี่สองอันบวกกันอยู่ในอันเดียวกันเจ้าก็ได้ทั้งสองอัน
ก็ได้ทั้งสองอันครับ
ก็คือได้ล้านหนึ่งแสน
ก็ได้กับหลานก็อีกหนึ่งแสนก็คือได้ทั้งสองอันเลยได้ทั้งสองอัน
อืม อ่าดีป่ะอืม
ครับก็อยู่ที่เราเลือกเอาครับสองอันก็ได้นี่ของตายเราก็อยู่แสนสอง
อืม
แล้วแล้วแล้วที่คุ้มครองนี่เครดิตยูเนียนเหรอหรือ
ใช่ครับเครดิตยูเนียนครับ
เป็นที่ว่าเป็นไอ้ฌาปนกิจเนี่ย
รหัส
ใช่ครับอันนี้
เราเรามีรหัสของเราอยู่แล้วรหัสสมาชิกอยู่แล้วครับเขาจ่ายตามรหัสสมาชิก
เรามีรหัสเขาขึ้นอยู่แล้วครับเขาขึ้นให้เราอยู่แล้ว
อืม
แต่ตามรหัสสมาชิกที่เราสมัครไปครับ
อืมใช่มันก็มีเลขรหัสอยู่แล้ว
อย่างอย่างอย่างเอาอย่างสุปดีจันดีเนี่ยเราจะทำให้คนนั้นเนี่ยต้องทำยังไง
ก็ให้เขาสมัคร สี่พัน
สมัครสี่พันเป็นชื่อเขาเป็นชื่อเขา
เสร็จปุ๊บก็เอาแพ็คเลือกให้เขาเลือกแพ็กเกจครับเขาจะเอาตัวไหนถ้าเขาจะเอาเป็น
แล้วสมัครสี่พันอันนี้
ตัวสวัสดิการ
ให้เขาเป็นสมาชิกอะพูดง่าย
อ๋อสมัครสี่พันเมื่อนี้เขาเป็นสมาชิกนี้ผู้รับมรดกนี่เป็นเราได้ไหม
ได้ครับ
อ่ามันต้อง
ก็เราเป็นผู้รับมรดก
อ่ามันมันต้องมันต้อง
ถ้าเราตายก่อนเขาก็รับของเราถ้าเราตายทีหลังเขาก็รับของเขา
เรา
ใช่ไหมพี่
เราจะมาให้เขาแต่เราเป็นผู้รับมรดกก็คือเรา
ใช่ครับใช่ครับ
เราเพราะว่าเป็นเงินเราที่ออกให้เขาถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
นะครับ
มันก็จะชัดเจน
อ้าวเข้าใจแล้วไปมาเนี่ย
เอา
เนี่ยเข้าใจเข้าใจยาก
อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับชัดเจนนะครับฝั่งนี้โอเคนะครับ
เข้าใจ เข้าใจยากแล้วมันดี
ไม่ไม่ดีแล้วถามได้ถามได้
แล้วของใจแล้วของใจ
อ่าโอเคครับก็จะประมาณนี้
เราทำให้คนแก่ไม่ใช่เลย
อ่าน้ำน้ำมาเนี่ยน้ำมาเข้าใจเรา
ถ้าเราลงสี่แสนก็ได้ล้านสอง นะครับลงสี่แสนเราก็ได้หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับส่วนตัวเลขที่ผมพูดไปเมื่อเมื่อเบื้องต้นก็น่าจะเห็นกันทุกคนนะครับก็เพิ่มศูนย์เป็นหนึ่งตัวจากจากยี่สิบสี่บาทต่อวันของ สี่พัน เราก็มาเพิ่มเป็น ยี่สองร้อยสี่สิบบาทถูกไหมครับแล้วก็เป็น สองพันสี่ร้อย ถูกไหมครับเป็นตัวเลขง่ายๆ
อย่างน้อยมันก็ได้แหละแล้วก็ไปบอกต่อมั่งมีคนเข้ามาเราก็ยังได้แต่ค่าจับคู่
ใช่ครับเรารวมพลวันนี้ผมอยากเห็นจังหวัดเลยแตกครับวันนี้ผมอยากเห็นจังหวัดเลยเอาเงินไปใช้กันนะครับอย่างน้อยๆสิ้นเดือนนี้ให้ได้ติดกระเป๋าคนละล้านสองล้านก็ยังดี
โอ้ยลงก่อนสี่หมื่นไปลงก่อนหมู
นะเห็นป่ะเอ
เย้สี่หมื่นค่ะวู้
อสี่หมื่นครับ ลงก่อนสี่หมื่นนะครับสี่หมื่นเมื่อกี้มันอะไรเหมือนเดิมนะครับทีนี้แต่วิธีการสมัครเป็นสมาชิกเพื่อจะได้รับปันผลประโยชน์ตรงนี้นะครับจากเงินปันผลเนี่ยนะครับของการทำซิมเนี่ยนะก็คือการสมัครต่อลิงก์ผู้ที่แนะนำเราเหมือนของท่านมังกรก็ต้องส่งลิงก์ให้
ลงเปิด
ทีนี้ข้อดีคืออะไรเพราะเราต้องการขยายซิมถูกต้องไหมครับเราต้องการขยายสัญญาณมือถือ
ว่าท่าน
นะครับ วันนี้นะครับ <coughs> วันนี้ท่านผู้การท่านบอกว่าฉันเสียอยู่แล้วค่าโทรฉันจะได้ตังค์กลับคืนมาบ้างเพราะฉันจ่ายให้วันทุกคอฉันก็จ่ายเดือนละพันกว่าบาทฉันไม่เคยได้อะไรกลับคืนมาถูกไหมครับคุณพี่ ฉันจ่ายให้ True Move ฉันจ่ายให้ ดี แท็ก ฉันก็ไม่ได้เคยได้อะไรกลับคืนมาแต่วันนี้มันดีกว่าไหมครับจ่ายแค่ สี่พัน จ่ายแค่ สี่พัน ครั้งเดียวแต่ใช้ซิมได้ตลอดชีวิตได้เงินกลับคืนมาเข้ากระเป๋าทุกวันดีไหมครับ
อืม
ดีมากไม่ใช่ดีธรรมดีธรรมดาแสดงว่าไม่ยังไม่เข้าใจ <laughs> แสดงว่ายังไม่เข้าใจต้องดีดี
อืม
<laughs> ต้องดีดีจริงๆจ่ายเท่าไหร่อ่ะ
ตลอดชีวิตนึงจ่ายแค่สี่พันนะ อืม
สี่พัน
ถ้าเราอยากได้เยอะเราก็จ่ายให้เก็บเยอะ
ผมถามว่าวันนี้ท่านลองท่านลองวันนี้วันนี้ผมถามตัวนะครับวันนี้ท่านพี่เขาบอกว่า โอ้ฉันไม่เอาหรอกหมอโอฉันใช้ซิมของฉันดีกว่าเอาเลยครับใช้ซิมของท่านเลยท่านจ่ายเดือนหนึ่งเดือนละพันกว่าบาท
เราจะลงก่อน
คุณจ่ายได้กี่เดือนสี่พัน ใช้ได้กี่เดือนครับ
สี่
สี่เดือนตังค์หมดแล้ว
หมดแล้ว
เดือนที่ห้ากูต้องเติมใหม่เป็นห้าพันแล้วใช่ไหมครับท่าน
ใช่
แต่วันนี้จ่ายสี่พัน ได้ทุกวันวันละยี่สิบสี่บาทเดือนหนึ่งเจ็ดร้อยยี่สิบบาทมันยังไม่พอเว้ยหมอโอเดี๋ยวเฮียขอขยับหน่อยเว้ย
อืม
ขอขยับเป็นสี่หมื่นดีกว่านะครับ
ตัวบนไป
เป็นสี่หมื่นดีกว่าถูกไหมครับ
ตัวนี้
ถามว่าเป็นสี่หมื่นได้อะไรอยากรู้ไหมครับอยากได้อะไรบ้าง หนึ่งข้อที่หนึ่งเลย เดี๋ยวท่านลองจะงงก็กดไปด้วย <laughs> เดี๋ยวได้เมื่อก่อนเดี๋ยวเราสิงง สี่หมื่นบาทฟังให้ดีนะครับ ท่านจะได้เงินกลับเข้าไปบัญชีโดยไม่ต้องชวนคนแม้แต่คนเดียวไม่ต้องชวนใครเลย
อืม
ท่านได้แสนสอง
ใช่
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทได้ทุกวันวันละสี่ร้อยไอ้สองร้อยสองร้อยสี่สิบบาทหรือเจ็ดพันสองร้อยบาทต่อเดือนพอหรือยังครับพอใช้ไหมครับซิมตอนนี้ ก็เงินเหลือเข้ากระเป๋าอีก หกพัน กว่าบาทไม่ต้องบอกเมียก็ได้ครับเก็บไว้ก่อนแต่ผมพูดไปแล้วน่าจะรู้แล้วครับทีนี้ ใช่ไหมครับมันก็เหลือเข้าบัญชีเรานะครับก็จ่ายจนครบแสนสองหรือห้าร้อยวันนั่นเองนะครับจ่ายได้ทุกวันเราจะถอนวันไหนก็ได้ไม่มีปิดปิดจออยู่แล้วเพราะอันนี้คือจ่ายจริงๆและฉะนั้นแล้วคนสุดท้ายที่มาต่อท่านได้เงินเหมือนกันไหมครับแสนสอง ได้เหมือนกันแสนสองแต่วันนี้ท่านมีเพื่อนเยอะทั้งชีวิตไม่ต้องรู้จักใครผมพูดคำนี้ตลอดทั้งชีวิตไม่ต้องรู้จักใครรู้จักคนในครอบครัวหรือคนที่ใช้มือถือเป็นโทรเป็นไปบอกมันหน่อยเฮ้ย เจ้าใส่เดือนเท่าไหร่ อู้สามสี่พัน เอามาใส่ข้าวข่อยเบิ้งข่อยที่อธิบายให้ฟังแต่อธิบายว่าเป็นผู้หาหมอโอหรือพี่มังกรกันเลยครับแต่มันอยู่ไกลอยู่จังหวัดเลย มังกรมาบอกให้ฟังไงพี่มังกรมันพูดให้ฟังนี่ลงอย่างนี้ได้อย่างนี้นะเอาลงเลยด้วยสี่หมื่น ท่านนั่งอยู่บ้านท่านเป็นผู้แนะนำไปถูกต้องไหมครับ ท่านได้ค่าแนะนำด้วยทันที สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่พัน บาทเข้าบัญชีท่านทันทีครับไม่ต้องรอครับ เข้าบัญชีเลยท่านสามารถโอนออกได้ทันทีเลยครับ สี่พัน บาทเข้าทันทีหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าแนะนำนะครับค่าแนะนำคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับสิ่งที่จะได้คืออะไรข้อที่สองคือ เมื่อท่านแนะนำหนึ่งคนผมบอกแล้วเมื่อกี้ตามกติกาเงื่อนไขที่ผมพูดไว้คือแนะนำแค่ สองคนไม่ต้องรู้จักใครเยอะแต่ไม่แนะนำเราก็ได้อยู่แล้วแสนสองใช่ไหมท่าน ไม่ต้องแนะนำขี้เกียจบอกน้ำข้นกูนั่งเฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็ได้ก็ได้อยู่แล้วนี่ แต่อยากบอกเพื่อน อยากบอกเพื่อนเฉยๆแค่นั้นแหละก็เลยท่านก็เลยไปบอกเพื่อนท่านอีกคนหนึ่ง เพื่อนท่านก็สมัครเหมือนกันสี่หมื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าสี่หมื่นได้อะไร ท่านสมัครสี่หมื่นปึ๊บเหมือนกันเขาได้แสนสองใช่ไหมครับท่านเขาก็ได้เงินเดือนละเจ็ดพันสองถูกไหมครับ ท่านได้อีกเป็นเกี่ยวกับสัญญาณฉะนั้นเราไม่ได้เพิ่งเปิดนะครับแต่รูปแบบการทำและการจ่ายแบบนี้เพิ่งทำได้เดือนเดียวฉะนั้นเราเป็นคนแรกๆของของจังหวัดเลยเลยนะครับที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างนี้ฉะนั้นเราไม่ได้บังคับต้องจ่ายไม่ได้บังคับต้องกินไม่ได้บังคับต้องใช้แต่มันจำเป็นเพราะกูต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจนถึงนะครับ <coughs> กำหนดเปลี่ยนใบอนุญาตนะครับวันที่เจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีนี้ปีอะไร
หกหก
หกหกเหลือกี่ปี
สามปี
ฉะนั้นเขาก็ต่อไปสัญญานะครับทุกปีก็จะต่ออย่างนี้ทุกปีห้าปีก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะครับอ่ะนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
ห้าปีสัญญา
ใช่ครับ
สสทช
ของกสทชนะครับ
ฉันเป็นผู้ถูกนะ
อ่านะครับ
กสทช
ใช่ของ เอ เอส True Move พันธก็ใช้ของกสทชเหมือนกันนะแล้วเขาทุนจดทะเบียนตัวนี้มันหลายหลายร้อยล้านฉะนั้นถ้าเขาจะเตะตัดขาตัวเองหรือจะหยุดไปมันคงหยุดยากถูกต้องไหมครับเพราะเขาเริ่มแล้วนะครับฉะนั้นเราเป็นส่วนหนึ่งของซิม เค โฟร์ นะครับเพราะ ดี แท็ก True Move วันทูคอเราจ่ายไปก็ไม่เคยได้อะไรกลับคืนมานะครับอ่ะผมจะให้ดูเสาสัญญาณของเรานะครับเสาสัญญาณของเราเนี่ยนะครับมีเสาสัญญาณทั้งหมดฉะนั้นเรื่องสัญญาณให้ไว้ใจได้เลยเพราะมีเสาสัญญาณทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ต้น แล้วก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน สถานีทั่วประเทศไทยนะครับคลื่นความถี่ของเราที่เราใช้อยู่ในซิมปัจจุบันนี้คือ สองพันเอ็ด นะครับหรือ สองพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ สองพันสามร้อย นะครับนี่เป็นสัญญาณที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับฉะนั้นแล้วเสถียรมากนะครับไม่ต้องห่วง สี่จี ห้าจี นะครับเราใช้ได้เลยนะครับไม่ต่างกันมากนะครับแล้วก็ผมดูเน็ตเนี่ยไม่กระตุกเลยนะครับแล้วเราก็มีใบนะครับจด อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายการค้านะครับเครื่องหมายให้บริการนะครับ
เป็นธุรกิจ
ธุรกิจการค้านะครับเนี่ยนะครับเป็นเครื่องหมายตัว เค นะครับตัว เค นะครับที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็คือตัวนี้ที่อยู่ใน เดี๋ยวขอพ่ออีก สองพัน คนละ สองพัน เป็น สี่พัน ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
น้องเซฟใช้เดือนเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่น้องเซฟได้เงินเข้าแน่ๆทุกเดือนเดือนละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทและเข้าทุกวันวันละ ยี่สิบสี่ บาททุกทุกวัน
เท่าเท่ากับเป็นทุนการศึกษาให้ลูก
เป็นทุนการศึกษาให้น้องถูกต้องไหมครับแต่เท่านั้นยังไม่พอครับ
ไม่ต้องไปจ่ายเงิน
พี่แจ๋วแหววดันไปบอกลูกชาย ลูกชายสมัครด้วย วันนี้บริษัทจ่ายปันผลให้กับพี่แจ๋วแหววทันทีเป็นค่าแนะนำเบื้องต้น อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พัน เป็นเงิน สี่ร้อย บาทให้พี่แจ๋วแหววทันทีครับ เข้าเลยครับ
ค่าแนะนำ
เป็นค่าแนะนำเข้าเลยครับ สี่ร้อย บาท เข้าในบัญชีเลยนะครับ เข้าในโปรแกรมเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมให้ดู สามารถถอนได้ทันที ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้พี่แจ๋วแหววบอก โอ้โห บอกลูกได้จริง
ก็เท่ากับลูกจ่ายแค่สามพันหกให้แม่ไปอีกสี่ร้อย
ถูก
ลูกไม่ได้จ่ายเต็มสี่พัน
ไม่ได้จ่ายเต็ม สี่พัน นะครับ วันนี้พี่แจ๋วแหววก็บอกว่า เฮ้ย ไปบอกพี่ พี่อะไรนะ
พี่
พี่อู๋ดีกว่า พี่แจ๋วแหววบอกพี่อู๋ต่อแล้วอีกคนหนึ่งในชีวิตนี้กูไม่รู้จักใครรู้จักอยู่สองคนนี่แหละ
อ่า
ก็เลยบอกพี่อู๋ พี่อู๋ก็เลยสมัครตาม พี่อู๋ลงเท่าไหร่
อ่า สี่พัน
สี่พัน
ขั้นต่ำเงินไม่พอเอา สี่พัน ไปก่อนแล้วกัน พี่อู๋บอก แต่จริงๆมีอยู่แต่ไม่พูด อาจจะลง สี่หมื่น นะครับ พี่อู๋ก็เลยลง สี่พัน พอลง สี่พัน ปุ๊บพี่อู๋ได้เท่าไหร่ครับกลับไปครับ ได้เท่าไหร่กลับไป บริษัทจ่ายปันผลให้เท่าไหร่ครับ หมื่นสอง
หมื่นสองต่อปี
พี่ได้ หมื่นสอง ต่อปี อ่ะกลับมาใหม่ อ่ะกลับมาใหม่ โอเค อยู่ที่ หมื่นสอง ถูกไหมครับ พี่อู๋ได้ หมื่นสอง นะครับ พี่อู๋ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องชวนคนสักคน นั่งอยู่บ้านคนเดียวโปรดโปรดก็ได้ หมื่นสอง เข้าใจโปรดโปรดไหม
ใช่ค่ะ
นั่งอยู่บ้านคนเดียวไม่ต้องชวนใคร พี่อู๋ได้ทันที หมื่นสอง พี่ได้ อีกเท่าไหร่ครับ ค่าแนะนำ
สี่ร้อย
สี่ร้อยค่ะ
อีก สี่ร้อย ตอนนี้ในกระเป๋ามีเท่าไหร่แล้ว
แปดร้อยค่ะ
เป็นแปดร้อย
บ้าเธอให้ตายคุณโรบินได้ไป แปดร้อย บาทแล้วปรบมือให้เคโฟเลยครับ แปดร้อย บาท จะมีบริษัทไหนจ่ายขนาดนี้ ยังไม่หมดอีก ยังไม่หมด แสดงว่าวันนี้ข้างซ้ายมีกี่คนครับหนึ่งคนมี
หนึ่งคน
สี่พัน บาทถูกต้องไหมครับ ข้างขวามีอีก
หนึ่งคน
หนึ่งคนกี่พันครับ สี่พัน บาท
สามครับสวัสดีครับวันนี้นะครับรายงานจาก center เค โฟร์ จังหวัดขอนแก่นครับวันนี้นะครับมาพบกับผู้นำรุ่นบุกเบิกเขาเรียกว่ารุ่นตอกเสาเข็มนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม่วันดีโรสหน่อยครับผม จากเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะครับลงไปแล้วหนึ่งตู้นะครับน้องเคที่ปันสุขนะครับวันนี้นะครับด้วยเหตุผลกลใดนะครับมาลงเป็นตู้ที่สองครับคุณแม่ครับ
My name is Wendy Brown.
yes
I come from U S A and Thailand.
ครับแม่ชื่อวันดีนะครับมาจากอเมริกา
And Thailand.
นะครับแล้ววันนี้แม่ตัดสินใจยังไงถึงมาลงตู้ที่สองครับคุณแม่ครับ
อยากจะเป็นเศรษฐีค่ะ
โอ้โหอยากจะเป็นเศรษฐีโอเค เดี๋ยวขอถามนิดนึงปีนี้คุณแม่สี่สิบเท่าไหร่ครับ
คุณแม่เหรอ
ครับผม
แปดสิบก็แล้วกัน
โอ้อายุแปดสิบคุณแม่คิดดูนะครับว่าอายุแปดสิบแล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วคุณแม่เป็นนักธุรกิจก็เรียกว่าเป็น ownership และเป็น business owner นะครับคุณแม่เห็นอะไรใน เค โฟร์ ครับถึงมาร่วมธุรกิจกับ เค โฟร์ ครับ
ชอบค่ะ
โอ้ ชอบนะครับ ตู้สวยและทำเงินด้วย
คิดว่าจะสำเร็จ
ครับ โอ้ต้องสำเร็จจาก เค โฟร์ คุณแม่ครับ ตู้ที่สองมาแล้ว พี่นกกับพี่ติ๊ก และก็น้องพอสกระซิบให้ผมฟังเบาๆว่าเดี๋ยวตู้ที่สามตู้ที่สี่ตู้ที่ห้าถึงตู้ที่สิบจะมาเร็วๆนี้จริงไหมครับคุณแม่ครับ
น่าชัวร์
โอเคโอ้ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้นะครับ คุณแม่ฝากให้พี่น้องหลาย ๆ ท่านที่ยังลังเลกับบริษัท เค โฟร์ หน่อยครับว่าให้มั่นใจยังไง เรามี center อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเชิญชวนมาได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ชวนให้หมดขอนแก่นเลย
โอ้โห
ทุกคนในขอนแก่นอยากเป็นเศรษฐี
ครับ
ต้องลงตู้นะจ๊ะ
โอ้โห ครับวันนี้ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับคุณแม่หน่อยครับผมนะฮะ วันนี้นะครับพี่น้องครับ บริษัท เค โฟร์ นะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้า และกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ หก แล้วนะพี่น้องทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับ โดยการบริหารงานของบอสเตของเรานะครับบอสใหญ่ใจดีนะครับ ท่านเรืองฤดีลักษณะหุดนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เค โฟร์ Communication จำกัดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีใครมาเปิดตู้อีกนะครับ ติดตามชมได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
รวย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 ัรวย
บผ ม
รวย รวยรวย
เคโฟรวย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 
รวยรวยรวย